สดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มารีวิวกันอย่างเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวโกดังเรานะคะ เปิดรีวิวรหัสตัวนี้กันเลยจากสำหรับรหัส KR 211 นะคะ ย้ำอีกครั้งสำหรับ KR 211 นะคะ
211
ตัวนี้ค่ะ เป็นงานเรียกได้ว่าเป็นงานชุดกีฬานะคะ
โอ
เกาหลี
้
ชุดกีฬาจ้าลูกค้าน้ำหนัก 100 กิโลนะคะ
นี่
บอกเลยว่าสีสันคือตาแตก
ลาอูลกอนซาเลส
แตกแตน
สีสันคือตาแตกมากคุณลูกค้าอาจจะเห็นเหมือนสภาพก้อนมันแบบว่าไม่ค่อยสวยนะ เพราะว่าอะไรเพราะว่าผ้าตัวนี้เปิดปุ๊บนะคะ ผ้ามันลื่นนะลูกค้า
อุ้ยดาอาดิดา
ตัวนี้เป็นผ้า
นี่
นำเข้าจากเกาหลีนะคะ
นี่ก็อาดิดาสลาอูล
เป็นงานชุดกีฬานะคะอุ๊ยอาดิดาสได้หลายตัวอยู่นะ
เอ๊ะทำไมลาอูลมีหลายตัว อาดิดาสลาอูล่
นี
มีเป็นชุดนี้ด้วยแม่
เปิดมาแรกๆก็บอลบอลบอลเลยเนาะตัวนี้น้ำหนัก 100 กิโลรวมมาทุกงานกีฬาเลย
เสื้อบอลนี่แดด
รวมมาทุกงานกีฬาไม่ได้เจาะจงงานกีฬาใดกีฬาหนึ่งนะคะลูกค้านะ
จ้ะ
เมื่อกี้มีเป็นกางเกงปั่นจักรยาน
อ่า
ชุดปั่นจักรยานนะคะ
จ้ะ
งานเสื้อบอลนะ
นี่
งานเขาเรียกได้ว่า
เสื้อแบบ
กางเกงบอลกางเกง
น่าจะ
เสื้อปั่น
กีฬา
ปั่น
จักรยาน
เสื้อปั่นจักรยานนะ
จักรยาน
นี
น่าจะเอซี่มิลาน
คะนี่ไหนขอดูเสื้อปั่นจักรยานหน่อย
นี่เขาจะมี
เสื้อปั่นจักรยานนี่คืออัพทำราคาได้แรงมาก
จะเป็นซิ ปตรงคอนะลูกค้าแล้วก็
แล้วก็มีกระเป๋าข้างหลัง
มีกระเป๋าข้างหลังใส่ของ
เป็นงานเสื้อปั่น จักรยานนะคะ
จักรยาน
ตัวนี้นะน้ำหนัก100 กิโลนะคะ
พูม่า
ค้ามาหมดเลย
แกป้า
เสื้อ
เก็บป้าพูม่าเก็บป้า
กางเกงนะคะเสื้อกางเกง
กางเกงก็เป็นแบรนด์
งานออกแบรนด์กีฬาแบบจุกๆเลย
ใช
นี่เสื้อบาสเกตบอล
่
นี่เสื้อบาส NBA
จอแด น NBA เอา NBA นี่หว่าลืม
นี่เสื้อบาสก็มานะคะ ลูกค้านะบอกเลยว่าสีสันคือแบบว่าลูกค้าด้วยความที่มันเป็นผ้ากีฬามันเงานะคะ
ครับ
สีสันก็เลยว่าแบบอาจจะจัดจ้านมากลูกค้า
ใช่
จัดจ้านมากนะคะ แล้วก็มีแบบเป็นแบบเหมือนอะไรอะ
นี่เสื้ออะไร
ชุดยกน้ำหนักเหรอ
ชุดยกน้ำหนัก
แบบ bodysuit เต็มตัวอะไรอย่างนี้
ชุดเหมือนชุดยกน้ำหนักยิมนาสติกเป็นผ้ายืด่นะ
ใช่ ใช อ่า
ผ้าแบบอีลาสติกยิมนาสติกอะไรประมาณนี้นะคะ
ใช่รัดรูปนะคะอุ้ยแล้ว
ตัวนี้นะคะ ถ้าเป็นงานเสื้อกีฬาหรือว่าเป็นงานเขาเรียกได้ว่าเป็นเสื้อบอลนะลูก่ค้านะ
นี
มันก็จะคละมาเลยแขนสั้นแขนยาว คละมาเลยแขนสั้นแขนยาวบางตัวลูกค้าเอาไปจับเซตไปจับชุดเอานะ
อุ้ยมีติดเสื้อเบสบอลด้วย
ตัวนี้อาจจะมีงานของเด็กติดมาด้วย เพราะว่าเหมือนช่วงต้นคลิปเหมือนเห็นเป็นงานตัวเล็กนะ
นี่เสื้อยกน้ำหนัก
ชุดยกน้ำหนักก็มี ตัวนี้งานนำเข้าจากเกาหลี งานป้ายห้อยก็มานะลูกค้า
นี่ประเทศสเปน
นี่
ของสเป
เสื้อบอลนะคะนี่เป็นแบบ
น แล้วก็จะมีแบบเป็นงานแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ใหม่
งาน เขาเรียกว่าโอลิมปิกเกาหลีอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
มันก็จะปนมาให้ครับปนผสมมาเลยนะคะ
โอลิมปิกลียง
บางรุ่นบางตัวลูกค้าเอาไปจับเซตจับอะไรทำกำไรกันได้นะคะ
ใช่ใช่
อันนี้แอดมินนะเป็นผู้หญิงอาจจะไม่ค่อยรู้เรื่องแบรนด์กีฬา
เรอัลมาดริดเรอัลมาดริด
เรียมาริกนะคะ ต้องให้แบบว่าทีมงานชายหนุ่มนะเป็นคนบอกนะคะสำหรับแบ่รนด์กีฬาเขาจะรู้จักกันดีนะคะใครสนใจสั่งซื้อได้เลยนะเนี่ยอย่างตัวนี้นะที่น้องแนนถือกับพี่โจถือนะ
ช่วย ใช จับเซตได้เลยนี่
ก็จับเซตได้นะเป็นงานชุดกีฬาจับเซตเป็นงานชุดกีฬาได้เลย Nike Adidas Kappa เบอร์
ไหลมาก
11 แขนยาว Nike Adidas Kappa นะคะหรือว่าเป็นงานสโมสรกีฬาดังๆยูเวนตุส
นี่ยูเวนตุส
ใครสนใจนะสำหรับงานตัวนี้นะคะ KR รหัส 211 นะลูกค้า KR รหัส 211 งานชุดกีฬา
211 ชุด
งานชุดกีฬา
หนาวมาก
คละมาเลยนะคะไซส์เล็กไซส์กลางไซส์ใหญ่คละมาเลยไซส์เล็กไซส์กลางไซส์ใหญ่เอวนะคะก็จะมีแบบว่าเป็นกางเกงเอวยางยืดอะไรเงี้ยผสมไปด้วยนะคะลูกค้า
เอวเชือกเอวยังยืด
ถามว่าตำหนิขาดเสียซักซ่อมมีบ้างไหมขาดเสียซักซ่อมยางตายหรือว่าเป็นโลโก้ลอกนะ
นี่
นี่เชลซี
สกรีนลอก ก็อาจจะมีบ้างนี้เชลซีของซัมซุงถ้าเป็น
นี
นี่ก็เชลซี
เกาหลี เขาจะเรียกว่าแซมซัง
่ แซมซังแซมซัง
นี่ก็เชลซีจับเซตได้
เชลซีกางเกงเชลซีเพราะฉะนั้นเอาไปจับเซตทำกำไรได้เลยนะคะสำหรับงาน
จับ ครับ
เกาหลีใต้
ตัวนี้นะ KR 1 เอ้ย211 ขออภัยค่ะ KR 211 นะคะงานชุดกีฬา
อาเจนค่ะอาเจน
อาร์เจนตินาเนี่ยลูกค้ามันอาจจะมีเปื้อนบ้างแต่ว่าเป็นเปื้อนที่ซักออกนะคะ
เอซีนะนี่
ใครสนใจนะลูกค้ามาบอกเลยว่างานตัวนี้นะคะ
เฟอร์ดินานด์เคยอยู่เรอัลมาดริดป่ะ
น้ำหนัก 100 กิโลแต่ว่าจำนวนตัวเนี่ยได้เรียกได้ว่าค่อนข้างเยอะเลยลูกค้า เดี๋ยวรายละเอียดจำนวนตัวราคานะคะแอดมินขึ้นไว้ให้ด้านบนคลิป สายกีฬาคนไหนนะที่มองหางานตัวนี้อยู่บอกเลยว่าห้ามพลาด บอกเลยนะคะว่าห้ามพลาดสำหรับงานตัวนี้นะคะ สายกีฬาต้องจัด
ใหม่มาก
สายกีฬาต้องจัดนี้น้องเจมบอกว่าใหม่มาก น้องเจมบอกเลยว่าใหม่มากนะคะ
ให้เยอะมากเลย
ให้เยอะมากๆแบบว่าจุกจุกจุใจ แต่ว่าย้ำอีกครั้งนะคะ ลูกค้าขาว่าเอาไปเปิดได้เสื้อเยอะได้กางเกงเยอะมันแล้วแต่กระสอบนะ คุณลูกค้าอาจจะต้องลุ้นด้วยตรงนี้นะคะ แต่ว่าโดยรวมทำกำไรได้แน่นอนอุ้ยอาดิดาสสีขาว
อาดิดาส
เดี๋ยวขอโกยหน่อยนะจ๊ะ
ดำ
นี่เป็น
อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตให้ทีมงานโกยอุ้ยเสื้อบาทก็มาตัวใหญ่นะ
เสื้อบาท ตัว ไซส์ใหญ่ด้วย
เสื้อบาทไซส์ใหญ่นะ มีเป็นงานชุดยกน้ำหนัก มีปนเป็นเขาเรียกได้ว่า
โกยนะ
ชุดปั่นจักรยานนะคะครับปนมาด้วยอุ้ยใหม่มากอยู่ในถุงแม่
อันนี้บราซิลกับบาเยิร์น
ไหนขออนุญาตจับเซตรวมงานกางเกงมาหน่อย ขออนุญาตรวมงานกางเกงมา
นี่เยอรมัน
ได้เลยครับอุ้ยสี
หน่อยค่ะ
เชลซีได้สีด้วย
เป็นไงเจ็บแสบมากสี
เจ็บใจสีเจ็บใจมาก คละมาให้เลยค่ะ แขนสั้นแขนยาวนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวให้น้องแนนจับเซตกางเกงให้ดู ให้น้องแนนจับเซตกางเกงอู้ลิเวอร์พูลออกแล้ว
ลิเวอร์พูล
เฮ้ยสวยอ่ะ
ไหน ใครสายหงแดงนี
เออ่
ลิเวอร์พูลนะลูกค้านะ
บาร์
เบอร์
ตัวนี้
เซโลนา
16
เป็นงานผ้าโพลีกีฬา สวยมากบาร์เซโลนาบาร์ซ่า
บาร์ซ่า
เรอัลมาดริดนะคะลิเวอร์พูลยูเวนตุสนะคะ
นี่ไม่รู้จัก อาร์เจนตินา
แมนยูก็มี
อาร์เจนตินา
อาร์เจนตินา
อาร์เจนตินาก็มา
ยูเวนตุส
ส่วนใหญ่จะออกไปงานแบบเป็นงานเขาเรียกได้ว่า
อาดิดาส
งานเสื้อบอลอะไรเงี้ยกางเกงบอลจะเยอะหน่อยนะคะงานเสื้อบอลกางเกงบอลจะเยอะหน่อย
นี่ก็ไน
แต่โดยรวมนะสวยมาก
LA Galaxy
นี่ก็อาดิดาส
นี
ใช่ค่ะ
่ สวยมากลูกค้า
แบรนด์กีฬาออกเยอะเหมือนกันนะ
แบรนด์กีฬาออกจุกๆ จับเซ็ตเลยค่ะ เสื้อกางเกงนะคะ อัพราคาหรือว่าจะขาย
LA
นี
เออเซต LA
เน้นเสื้อเน้นกางเกงอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ
่
นี่จับเซ็ตแบบนี้ได้เลย
เซตทีมแบบนี้เลย LA Galaxy
จับเซตแบบนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าจะเป็นแบบว่านี่ พวงกางเกง <laughs>
พวงกางเกง
เป็นแบบว่ากลุ่มกางเกงนี
พ่วงกาง่เกง
กลุ่มกางเกงเอาไปเลย50 ตัวไหนแบบแบนๆแรๆหน่อยก็หลักร้อย
ใช
เฮ้ยน่ารักจั
ไป
่
ง
นะจ๊ะ บางทีเอาไปลุ้นงานตามหาได้นะลูกค้า เอาไปลุ้นงานแบรนด์
อินเวอร์ตัน
งานป้าย งานทีม งานตามหาได้นะคะ ใครสนใจนะ
กางเกงไปไหนละพลอยเมื่อกี้
สั่งซื้อสินค้ารายการนี้นะคะ
หรือมาดริด
กางเกงไปไหนละ
จำรหัสดีๆนะลูกค้านะ
เรียลมาดริด
น
เรียลมาดริด
อันี่นี้โปรตุเกส
สวยมาก
รหัสอะไรจ๊ะแม่
ประเทศโปรตุเกส
รหัส KR 211จ้ะน้องแนน
สอง
ย้ำอีกครั้งสำหรับรหัส KR
เนี่ยสเปนมาเนี่ย
สองหนึ่งหนึ่ง
211 นะคะ งานชุดกีฬาน้ำหนัก
อันนี้สโมสรเกาหลี
100 กิโล
ไนกี้ด้วย
ใช่ มันอาจจะมีงานสโม
ไนกี้
อาร์เซนอล
สโมสรเกาหลี
งานสโมปนแต่ว่าเป็นงานสโมที่สวยนะลูกค้า
อาร์เซนอล ไฟเอมิเรต
นี
ให้ดูค่ะ
่
เกาหลีใต
อาร์เซนอลเกาหลีใต้
้
โอ้โห
เย็นอ่ะ
อันนี้คือเกาหลี
เขาเรียกได้ว่าทีมงานชายของเรานะชอบมาก เพราะว่าชอบกีฬากันอยู่แล้วนะคะ
อ่าทีมงานชายรีวิว
แฟนบอล
บอกว่า
มันเคยมีนะ มีลูกค้าถามว่ามีงานเสื้อกระสอบเสื้อบอลล้วนไหมอะไรเงี้ยน้องว่า
อ่า
งานตัวนี้เหมาะ
กระสอบนี้เหมาะเลยนะคะ
เพราะว่าออกกีฬาแบบว่างาน
อาดิดาส
เป็นทีม
บอลเยอะ
ฟุตบอลเออ
ฟุตบอลเยอะเลยจ้ะ
นี
ฟุตบ่อล
เขาเรียกได้ว่าเขาทีมงานชายจะชอบมากนะคะสำหรับงานกีฬานี่หุ่น
ดูจากหุ่นทีมงานชาย
firm ๆแบบนี้ นี่มาจากการเล่นกีฬา
ละวงการ
ใครสนใจ กีฬากินวิบาก ใครสนใจนะคะก็สั่งซื้อได้เลยนะ
ผมกาทุกวันครับ
สำหรับรหัส
กาทุกวันนะ
K สำหรับรหัส KR
หยอกหยอกหยอก
211 นะคะสำหรับรหัส KR 211 แต่ว่ามันก็จะมีงานเบสบอลนะ
เล่นทุกวันกีฬา
อ่า
งานบาสงานั
คร บ
ปั่นจักรยานชุด
ใช
ยกน้ำหนักนะคะ
่อ่า
ก็มีไปด้วยนะคะ ลูกค้าค่ะเอาไปเปิดทำกำไรกันได้เลย
นี่เมื่อกี้ลิเวอร์พูลเสื้ออันนี้กางเกงเนี่ยลิเวอร์พูล
ถามว่าตำหนิมีไหมเหมือนที่แจ้งไปก็อาจจะมีมาบ้างเล็ก
อาดิดาส
จ้ะ
น้อยนะคะ ตามสไตล์งานมือสองเนอะใครสนใจก็สั่งซื้อได้เลยนะคะสำหรับรหัส KR 211 นะคะ งานชุดกีฬาย้ำอีกครั้งว่าเป็นงานชุดกีฬานะเผื่อใครกรอมาท้ายๆคลิปแล้วแบบเห็นออกแต่เสื้อ
จ้ะ เสื้อบอลเลย
ตัวนี้ครับปนมาให้นะคะ
อาร์เซนอล ตัวเก่ง
แบรนด์ดังๆงานป้ายงานตามหา
อาร์เซนอล
นี่อาร์เซนอล
มีออกนะคะ ลูกค้านะ แบรนด์ดังๆงานป้ายงานตามหามีออกเอาไปจับเซตได้เลยใครสนใจสั่งซื้อสินค้าตัวนี้ได้เลยนะคะ KR 211 ย้ำอีกครั้งนะคะ
ตันวิลล่า
อะไรนะคะ
ออสตัน
ตันวิลล่า
แอสตัน
วิลล่า
ย้ำอีกครั้งว่าตัวนี้สินค้ามีไม่
อาดิดาส
เลอค็อก
มาก ตัวนี้สินค้ามีไม่มากนะคะ ใครสนใจสั่งซื้อได้เลยนะ
อาดิดาส
เดี๋ยวขอปิดด้วยงาน แร่ๆหน่อยนะคะ งานสโมสรแจ่มๆหน่อยสัก 2-3 ตัวนะคะก่อนจากกันวันนี้
สอบแจ่ม
ใครสนใจนะคะ KR 211นะจัดได้เลยนะลูกค้า
อุ้ยตัวนี้
KR
อาดิดาส
211นะคะนี่สวยมากลูกค้าอ่ะเดี๋ยววันนี้แอดมินนะคะและทีมงานนะรีวิวกันคร่าวๆไว้ประมาณนี้นะคะ ใครสนใจสั่งซื้อได้เลยฝากรหัสตัวนี้ด้วยนะคะ KR 211วันนี้แอดมินและทีมงานรีวิวคร่าวๆไว้ประมาณนี้ ขอบคุณมากนะคะ
อันนี้สเปน
สวัสดีค่ะ
นี่ยูเวนตุสเลย แมงปูโย ใช่ป่ะ